สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ ชมรมเสียงเพื่อสติปัญญาของประเทศไทย หรือ Voice for Wisdom of Thailand นี่คือชมรมเพื่อผลิตงานเสียง เพื่อสร้างสติปัญญาให้กับคนไทยทุกคน ก่อตั้งเมื่อวันอังคารที่ 22 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2557 โดยนายณัฐนันท์ สิริเจริญ และผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วรลักษณ์ วงศ์โดยหวังสิริเจริญ ชมรมนี้มีจุดมุ่งหมายเพื่อผลิตหนังสือเสียงต่างๆ ในหลากหลายเนื้อหาสาระ เพื่อให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันอย่างแช่มชื่นสบายใจและเกิดสติปัญญาขึ้น หวังว่าหนังสือเสียงและผลงานเสียงทุกชิ้น จะเป็นที่ชื่นชอบของคุณผู้ฟังนะครับ ด้วยรูปแบบสบายๆที่ผมจะนำมาเล่า เปิดประเดิมเป็นผลงานเสียงเพื่อสติปัญญาของประเทศไทยชิ้นแรก ผมขอเสนอบทเพลงพระราชนิพนธ์ลำดับที่ 5 ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพลงที่ชื่อภาษาไทยว่าชะตาชีวิต หรือ HM Blues ในภาษาอังกฤษ เพลงพระราชนิพนธ์ลำดับที่ 5 ทรงพระราชนิพนธ์หลังจากเสด็จขึ้นครองราชย์และเสด็จพระราชดำเนินกลับไปทรงศึกษาต่อที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์อีกวาระหนึ่ง ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าจักรพันธ์เพ็ญสิริ นิพนธ์คำร้องภาษาอังกฤษ วันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครบ 20 พรรษาในปีพุทธศักราช 2490 ข้าราชการนักเรียนและคนไทยในสวิตเซอร์แลนด์ร่วมกันจัดงานเฉลิมฉลองติดต่อกันหลายวัน โดยในวันเสาร์ที่ 6 ธันวาคม ปีพ.ศ. 2490 ได้มีการตั้งวงดนตรีที่พระตำหนักวิลล่าวัฒนา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงดนตรีด้วย ในงานมีการขายลอตเตอรี่สำหรับช่วยคนจน นอกจากการออกลอตเตอรี่แล้ว มีการทายชื่อเพลงพระราชนิพนธ์ใหม่ HM Blues ว่า HM แปลว่าอะไร ผู้ที่จะทายต้องซื้อกระดาษสำหรับเขียนคำทายใบละครึ่งฟรัง วงดนตรีบรรเลงเพลงให้ผู้ร่วมงานเต้นรำโดยไม่หยุดพัก ระหว่างเลี้ยงอาหารว่างตอนดึก ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าจักรพันธ์เพ็ญสิริ ร้องเพลงพระราชนิพนธ์เพลงใหม่ HM Blues เนื้อเพลงมีใจความว่า คนอื่นๆที่ไม่ได้เล่นดนตรี ต่างก็อิ่มหนำสำราญกัน แต่พวกเราที่กำลังเล่นดนตรี ต่างก็หิวโหย และไม่มีแรงจะเล่นต่อไปอีกแล้ว ในงานไม่มีผู้ทายชื่อถูกเลยสักคนเดียว สำหรับคำร้องภาษาไทย ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ศาสตราจารย์ดร.ประเสริฐ ณ นคร เป็นผู้ประพันธ์ แต่เนื่องจากในเวลานั้นคำร้องภาษาอังกฤษไม่ได้พระราชทานลงมา และเพราะต้นฉบับอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์ ดร.ประเสริฐจึงใส่คำร้องภาษาไทยที่มีความหมายออกมาคนละแบบ นี่คือเนื้อหาส่วนหนึ่งที่ผมนำมาจาก www.web.ku.ac.th ผมขอเพิ่มเติมประวัติของบทเพลงพระราชนิพนธ์ชะตาชีวิตหรือ HM Blues ต่อเนื่องจาก www.krobannok.com ทำนองโดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช คำร้องโดยพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าจักรพันธ์เพ็ญสิริ ร่วมกับศาสตราจารย์ดร.ประเสริฐ ณ นคร นกน้อยคล้อยบินมาเดียวดาย คิดคิดมิวายกังวลให้หม่นฤทัยหมอง ขาดมวลมิตรไร้คนสนิทคู่เคียงครอง หลงไหลหมายปองคนปราณี ขาดเรือนแหล่งพักพำนักนอน ขาดญาติบิดรและน้องพี่ บาปกรรมคงมีจำทนระทม ท้องฟ้าสายันตะวันเลือน แสงลับนับวันจะเตือนให้ใจต้องขื่นขม หากเย็นลงฟ้าคงยิ่งมืดยิ่งตรอมตรม ชีวิตระทมเพราะรอมา จวบจันแจ่มฟ้านภาผ่อง เฝ้ามองให้เดือนชุบวิญญา สักวันบุญมาชะตาคงดี นั่นเป็นเนื้อเพลงในภาคภาษาไทย ส่วนในภาคภาษาอังกฤษนะครับ HM Blues มีความว่า We got the hungry man's blues. You'll be hungry too if you in this band. Don't you think that our music is grand? We got the hungry man's blues. You eat now, all of you. We like to eat with you too. That's why we got the HM Blues. นั่นคือเนื้อในภาคภาษาอังกฤษครับ โดยเกร็ดประวัติเพิ่มเติมของเพลงนี้นะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชนิพนธ์เพลงนี้ ในปลายปีพุทธศักราช 2489 ขณะที่เสด็จพระราชดำเนินไปทรงศึกษาณเมืองโลซานประเทศสวิตเซอร์แลนด์ อีกวาระหนึ่งหลังจากเสด็จขึ้นครองราชย์แล้ว เพลงพระราชนิพนธ์ชะตาชีวิต เป็นเพลงเดียวที่ทรงพระราชนิพนธ์ในแบบบลูส์แท้ๆ โดยไม่มีสเกลอื่นปะปนเลย ต่อมาเมื่อบรรเลงในวงบิ๊กแบนด์ จึงเล่นให้เร็วและกระชับขึ้นโดยบรรเลงเป็นบลูส์สวิง คือนำเอาจังหวะสวิงของแจ๊สมาผสมกับบลูส์ เนื้อร้องของเพลงนี้ในภาษาไทยและภาษาอังกฤษต่างกันอย่างสิ้นเชิง ในชั้นต้น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าจักรพันธ์เพ็ญสิริ ทรงนิพนธ์เป็นภาษาอังกฤษขึ้นก่อนโดยใช้ชื่อว่า HM Blues ซึ่งคนส่วนใหญ่เข้าใจว่าหมายถึง His Majesty's Blues แต่แท้จริงหมายถึง Hungry Man's Blues เพราะเหตุว่า ในงานรื่นเริงที่ทรงเชิญข้าราชบริพารนักเรียนไทยไปร่วมงานเป็นการส่วนพระองค์นั้น ทรงบรรเลงเพลงเป็นเวลาถึงครึ่งคืนโดยไม่ได้หยุดเพื่อเสวยพระกยาหารเลย ในขณะที่ผู้ได้รับเชิญทุกคน ได้รับพระราชทานอาหารอิ่มหนำสำราญ เนื้อหาในภาษาอังกฤษจึงแสดงอารมณ์ขันและแฝงความสนุกสนาน กับท่วงทำนองของเพลงบลูส์ เนื้อร้องภาษาไทย ซึ่งโปรดเกล้าให้ศาสตราจารย์ดร.ประเสริฐณนครประพันธ์นั้น ศาสตราจารย์ดร.ประเสริฐเล่าว่าโดยเหตุที่ไม่ทราบเนื้อร้องภาษาอังกฤษ เพราะโน้ตเพลงและเนื้อร้องภาษาอังกฤษอยู่ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เนื้อร้องจึงมีความหมายแตกต่างกันอย่างมาก โดยศาสตราจารย์ดร.ประเสริฐประพันธ์เนื้อร้องภาษาไทยโดยใช้อารมณ์แบบเพลงบลูส์เป็นหลัก เนื้อร้องพรรณนาถึงความทุกข์ของคนซึ่งยากไร้ทุกสิ่งทุกอย่าง สีสันของทำนองเพลงในภาษาไทยจึงหม่นหมองเศร้าและเดียวดาย แต่ในตอนท้ายยังได้สอดแทรกความหวังว่า สิ่งที่ดีอาจเกิดขึ้นต่อไปได้ ซึ่งก็เป็นไปตามหลักพระราชประสงค์คือตอนท้ายต้องสะท้อนปรัชญาชีวิตที่ให้มีความหวังอยู่ด้วย เป็นเพลงบลูส์เนี่ยก็ให้มันเป็นเพลงเศร้า แต่ว่าในตอนท้ายก็ต้องให้เป็นว่า สักวันบุญมาชะตาคงดี อะไรประเภทนี้ให้ต้องกับพระราชประสงค์ การประพันธ์เนื้อร้องในตอนต้น ศาสตราจารย์ดร.ประเสริฐเข้าใจผิดว่าโน้ตครึ่งเสียงหรือเสียงไมเนอร์ควรจะแต่งเนื้อด้วยคำตายเช่น หากเย็นลงฟ้าคงยิ่งมืดยิ่งมัวมิด แต่ภายหลังได้รับคำชี้แจงจากพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าจักรพันธ์เพ็ญสิริ และทรงช่วยปรับปรุงแก้ไข เนื้อร้องจึงไพเราะขึ้น ความเนื้อร้องตรงนี้ตอนที่แก้ไขก็คือ หากเย็นลงฟ้าคงยิ่งมืดยิ่งตรอมตรม นี่คือประวัติของบทเพลงพระราชนิพนธ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในลำดับที่ 5 ครับ